อาบน้ำตอนเย็นนะครับ ทองเพชรอาบน้ำวันนี้โอ้โห ขัดเนื้อขัดตัว สีดำเลยนะครับผม ตัดกับสีงานะครับงาจะออกขาวๆนะครับผม
แต่น้ำดำมากครับ เห็นเหรอ
ทองเพชรเราก็ ยืนให้พี่ต้าอ้าปากด้วย เดินมาแล้วนะครับเดินมาแล้ว มาเจอ น้องควายนะครับน้องควายตัวละสามแสนพี่น้องเอ้ย
งานตัวนู้น
ตัวนี้สามแสน เออ นี่เจอน้องควายนะครับผมไม่รู้ว่าเอ้ยใครมานี่มาทักทายอีกครับ ก็เจอเจ้าอะไรนี่ต้าต้า เอาทักทายหน่อย โอ้โห
ครับเร็ว
โอ้โหโชว์โชว์โชว์ เอาทักทายยกมือหน่อยสูง
ยกมือเบอร์สูงเบอร์
กวักมือหน่อยกวักมือเรียกหน่อย
สูงบนบนสูง
โอ้โหนั่งเลยนะครับผม <coughs> ตาเหลือกด้วยสงสัยจะกลัวหรือเปล่า
กลัวครับต่างคนต่างไม่กลัว
ครับผมโอ้โหเจอน้องควาย ตัวละสามแสนพี่น้องเอ้ยไป เดินต่อไป นี่ครับผม น้องควายก็จะ บอกว่าอะไรแปลกๆเหมือนเพื่อนเพื่อนหรือเปล่าสีเหมือนกันเลย
บ้านผมทางนี้นะ
อะไร งั้นกลับขึ้น กลับนะครับผิด
ไปเจอเพชรสุรินทร์เพชรสุรินทร์เจอกับเพชรทองเพชร
อุ้ย เพชรสุรินทร์ไหนเพชรสุรินทร์
ตัวใหญ่
อู้
พญาควาย โอ้ย
ก็มาเจอพญาควายนะครับ เพชรสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเจอ
โอ้คือแฉะได้บ่อย
เพชรสุรินทร์เดินไปเลยแฉะก็ไม่เป็นไร อู้ เจ้าเพชรสุรินทร์ทำไมมีความสุขแท้เจ้าเพชรสุรินทร์นี่ วันนี้เป็นควายซีโอเสือนะครับเจ้าเพชรสุรินทร์เมื่อมาเจอกับ ทองเพชรจะเป็นยังไงนะครับ ต้องรอชมนะครับโอ้ยเพชรสุรินทร์บอกว่าอะไรอะไร ดู
โอ้แฉะมากครับผมเดินไม่สะดวกเลยครับ
โอ้โหเจ้าเพชรสุรินทร์ครับนอนในตมอย่างมีความสุขเฮ้ยเฮ้ยผมต้องขอตัวก่อนพี่น้อง เจ้าเพชรสุรินทร์ตื่นมาแล้วผมกลัวเหมือนกันนะครับ เอ้ย เจ้าเพชรสุรินทร์ตื่นมาแล้วนะครับ เพชรสุรินทร์เพชรสุรินทร์ มาแล้วนี่ เจอมวยคู่เอกมวยถูกคู่ระหว่าง ศิษย์เอกบัวบาน อ๋อ อาซิโอเจอแล้ว เจอกับ เพชรสุรินทร์กับทองเพชร
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรผ่านมาได้สบายสบาย
มันมึนแท้วะ ก็มึนเหรอ
เอาแล้วครับผม อะไรมิมี่ เฮ้ยเฮ้ย ออกต่อออกแล้ว
เขาไปไหนเลย
ว่าไปเกินควัน
เออบอก
อะไรครับเนี่ยดูครับผม มิมี่
ใครเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ครับผมตอนนี้ กำลังหาทางขึ้นอยู่นะครับ เอาละครับเอาแล้ว
มันต่างคนต่างกันเล่นเลย
<laughs> โอ้โหนอนแล้วครับผม หนึ่งสองสามขึ้น เรียบร้อยครับอือหือ โอ้ เออเออ อะไร อ๋อ อะไรครับ
ผมว่าจะ มาสมัครนะครับโอ้ ผมว่าจะมาสมัครงานนะครับ สมัครกับใครครับ ครับผมว่าจะมาสมัครงานครับ
เราเข้าไป รอกับออฟฟิศครับ
รอที่ที่ออฟฟิศครับผม
โอ้
คุณเป็นเอ่อ
ดูเสื้อดูเสื้อครับ
ผู้จัดการโอ้ผู้จัดการ
โอ้ผู้จัดการ
อิเลฟเว่นไทยแลนด์นะครับ ต้องไปรอที่ออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะมาสมัครงาน เป็นควานของเจ๊พิบูลนะครับไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมีอ้อยนะครับ
อ่ามีมีประสบการณ์
ครับ
เลี้ยงช้างมาไหมครับ
โอ้ประสบการณ์เยอะแยะเลยนะครับ
โอ้ ผ่านการเลี้ยงช้างมาแล้วใช่ไหม
ครับผมไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงน้องวัวเลี้ยงน้องควายเลี้ยงน้องหมา
นั่นนั่นไปหมาก่อนไปจับหมาก่อนครับ
โอ้ไม่เอาแล้วครับผมกลัว ครับผม ช้างก็เคยเลี้ยงนะครับครับ ช้างวิ่งไล่ช้างไล่ตะคุบเจอมาหมดแล้วนะครับ เอออันนี้พูดเล่นๆหยอกๆนะครับ
เฮ้ เฮ้เต่าเฮ้ เต่า ดูครับผมนั่งอยู่วันนี้อ่ะจับมือหน่อยขอมือ ขอมือหน่อย จับมือจับมือขอมือหน่อยเร็ว เต่า อู้ น่ากลัวมากเลยครับจับจับมือจับมือจับมือดีๆขอมือขอมือเต่าเต่า เราขอมือเร็ว ขอมือมา โอ้โหไม่ได้เลยครับ
ครับผมนี่แหละครับผมจะเป็นควานนะครับ จะเป็นควานจับเจ๊ไพบูลย์นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องสร้างความผูกพันก่อนให้รู้จักกันก่อนนะครับ
ขี้โม้ครับ <laughs> ไปตัดภาพไปดูทองเพชรก่อนครับ พลอยกาจับไหมพลอย
แล้วตัวไหนให้ให้บูน่ะ
เต๋า
มีเรื่องบ่
ฮะ เฮ้ย ขี้หมูนะครับผม โอ้โหเอาแล้วครับฝั่งนี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ไม่น่ารัก
ไอ
โอ้ยไลค์แค่เจ็ดร้อยยี่สิบเสียดาย ไปเปลี่ยนใหม่ก่อนไลค์ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ อืมตอนนี้บัวบานครับติดเหล็กแล้วนะครับ อีหยาอีหยา อืม เรียบร้อย เอาอีกรอบอีกรอบ อือหือ
เพชรห้องแรก หยอกเพชรเราติดแข่ง คุยกับซีเอาคุย เดี๋ยวผม
ขึ้นขึ้นแล้วครับอือหือ
ไดโน่ เรียกง่ายขนาดนี้ตัวอะไรปล่อยวิ่งเข้าป่าเลย วิ่งลัดบุ้ง
ไปครับเดินหนีครับเดินหนี เอออัดมุมอัดมุม
ดีครับ
อัดมุมครับทองเพชรหนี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 
เดี๋ยวท่าเยอะ ท่าหล่อล้วงได้ทีละลอ เฮ้ยอย่าตัดเก่าเดี๋ยวอันด่างว่าอยู่ในทำไม สอนตายง่าย ก็ปากเพื่อน
หนีครับโอ้โหนอนปล่อยแล้วครับนี่แหละครับผม
มัดหัว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาแล้วครับผม
ก็ได้เอาไม่เอาก็ได้
อือหือดูครับ
มัด มัด
ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ
ว่าจะจับลอตเตอรี่นะครับแต่ว่า วันนี้หวยจะควรจะได้กินลอตเตอรี่
อุ้ย นอน
เพชรอะไรเหยียบกลางกลางคลองเพชร
โอ้โห สุดยอดครับผมทองเพชรเหยียบโอ้โหเหยียบเหยียบ
พี่บัวเลย เกินไป บัวลุก ผมโดนหนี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 
นี่นี่ นี่
ผมเล่นตรงนี้ พอเป็นกลัวไม่เคยกลัว โอ้ยเกือบโดนหัว
เอ้ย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 
บอกโอ้ลูกหัวพี่บัวแล้วก็หนี
เอาไงต่อครับหาหาลายขึ้นครับหาทางขึ้น
โอ้
หาทางขึ้นครับผม ทางนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเริ่มมาไง จะพุ่งอยู่ รอรอเพชรแล้ว เอาจบ ท่าดี
ทองเพชรแล้วครับ
ท่าสวยๆ ทำอะไรดีวะ ทองเพชรแล้วก็อะไรอีก ทองเพชร แล้วก็อะไร
พากันชื่นใจก่อนนะครับ
ตะแมนซี่เนาะมัน
อืมอืมอืม
เออที่ทรงจากนอร์เวย์คุณไม่ได้
อืมอืมหนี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  โอ้โหโชว์ก้นมาตรงนี้เนี่ยครับ
ดูการเล่นน้ำด้วยกันดูกันเพชรปล่อยได้อยู่นะ พี่บัวได้
เออเต็มเต็ม
เข้าขุมตาขวา เพชร
เอาแล้วครับเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม
โอ้โห
ไม่ได้ครับผม
ลีลาดีเพชรอะ จะบอกจะซื้อผมนะโอ้โหผมเดิบหนีเป็นไง เดี๋ยวผมรอบ
นี่ครับได้จังหวะแล้วขึ้น
โอ้บอกโอ้โห
อู้เต็มเต็ม
ลง บอกโอ้โหมีวิ่งด้วยคนหนึ่งไม่ตาย ไม่ตาย มับ
มับ
เฮ้ย
เอ้ย
มับเรียบร้อยครับ อะไรห้อยพาดขาอย่างนี้ จากงานก็พักผ่อนอันนี้ เออทีนี้ เออถูกใจเพชร
โอเคครับผม
ได้ของที่
สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ
เอาเชียร์ไว้ไปไหนวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และ
เชียร์ไว้ไปไหน
แจ็คไปไหนไม่รู้
เขาทิ้งลูกชายเราอะ เหยียบพี่จูพี่บัวนะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
เก็บไว้ก่อน
สวัสดีครับ
บัวบอก